น้องเบสจ๋าวันนี้พ่อจะมาปาดลิ้นให้ลูกนะ โอเคไหม จะมาปาดลิ้นเนี่ย ฮะพ่อจะปาดลิ้นให้นะ จ๊ะเออ้าปากหน่อยสิพ่อจะอ้าปากนะลูกพ่อจะปาดลิ้นให้ อ้าปากอ้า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  อ้า อ้าปากลูก อ้า อ้าอ้าปากเยอะๆอ้าปากกว้างๆ อ้าปากไม่ใช่กัดนะลูกนะ อ้าปากอีกอ้าอ้าอีกอ้าอีกแลบลิ้นให้ป้า อ้าอีกลูก หาอ้าซี อ้าขึ้นมาลูกอ้าเห็นไหมหนูอ้าน้อยไปหนูจะกิน <laughs> นะอ้าอีกลูกอ้าอีกอ้าอ้า อ้าก่อนอ้าอ้า พ่อปัดลิ้นให้อ้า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  อ้านะอ้าอ้าปากนะอ้า จะปัดลิ้นให้ อ้า อ้าปากเก่งมากลูก อ้าปากอีกลูก หาอ้าปากอีก หนูไม่อ้าล่ะเห็นไหมมันออกนิดเดียวเอง นะ หนูออก นะ อ้าให้ป้าหน่อย อ้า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  โอเค ไม่ร้องอันนี้ออกก่อนนะหนูจะได้อ้าปากได้กว้างๆ อ่ะ อ้า เก่งนั่นแหละอ้าอ้าอ้า อ้าปากให้พ่อหน่อยกระพุ้งแก้ม กระพุ้งแก้มอ่ะกระพุ้งแก้มฝั่งนี้หน่อยอ้าหน่อยลูก อ้า นั่นแหละอ้าเล่นน้ำลาย <laughs> หนูเล่นน้ำลาย หนูเล่นน้ำลายไม่เอาลูกพ่อยังไม่เสร็จ